พี่หยกกับพี่ใหม่นะคะ มาถ่าย MV กับเรา นี่ค่ะทุกคนกล่องใหญ่มาก
นี่ค่ะทุกคนอะไรอ่ะ
พี่ใหม่กับพี่หยกเอาของขวัญมาให้เกลด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่หยกกับพี่ใหม่นะคะ มาถ่าย MV กับเรา <laughs> จ้าเอ ตอนนี้นะคะ พี่หยกกำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้ววันนี้พี่หยกกับพี่ใหม่มีของมาให้เกลลี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็คือ
จะถึงวันเกิดเกลลี่แล้ว
อะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เดี๋ยวพี่หยกยกกล่องมาเลย นี่โอ๊ยไม่ใช่นี่
โอ้นี่เลยนะคะ
นี่เลย ยกออกมาเลยนี่ค่ะทุกคนกล่องใหญ่มาก
นี่ค่ะทุกคน เราเก็บเงินกันคนละครึ่งเพื่อที่จะเอาของขวัญชิ้นนี้ให้เกลลี่นะคะ
โอ้โห ฟินเวอร์เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเกลลี่เห็นนะ แล้วก็จะดีใจแน่ๆเลยเนี่ย เพราะว่าได้ของขวัญก่อนวันเกิดใช่ไหม
แล้วเราก็มีลูกทิพย์มาให้ด้วยค่ะ
<laughs> โอเคปะเดี๋ยวให้เกลลี่ เดี๋ยวให้เกลลี่ เดี๋ยวไม่เรียกเกลลี่มาก่อน
ไป
มานี่หน่อย พี่ใหม่กับพี่หยกเรียก
อะไรทำอะไรกัน
พี่หยกจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไป มาแล้วมาแล้วพี่ใหม่
นั่นก็คือนี่
นี่ดูกล่องอะไร พี่ใหม่กับพี่หยกเขาของขวัญมาให้เกลด้วย เดี๋ยวน้องเกลลี่จะไปเปิดเองนะ เพราะว่าตอนนี้พี่หยกจะกลับบ้านแล้วนะคะ เข้าใจไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ใหม่กับพี่หยกเนี่ยออมเงินกันซื้ออะไรให้เกลลี่
มันหนักนะ
หนักนะหนักนะลูก อันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคืออะไรนะ ตอนนี้ต้องส่งพี่หยกกลับบ้านก่อนนะคะ โอเคค่ะ พี่หยกสวัสดีค่ะ นี่นะคะปาเกลลี่เดี๋ยวเราจะไปแกะข้างในกันนะ ขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยค่ะพี่ใหม่ยกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ว่าคืออะไรนะ ตอนนี้เราเข้าบ้านมาแล้วค่ะ พี่หยกก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูของขวัญที่พี่ใหม่กับพี่หยกออมเงินกันซื้อให้เกลลี่กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยจะเห็นแล้วพี่ใหม่ปิดไว้ก่อนพี่ใหม่ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 Happy birthday to you อะไรคะโอ้โหกล่องใหญ่มาก นี่ก็คือบ้านซิวาเนียน นี่เลยใช่ค่ะ นี่เลยนะคะโอ้โหพี่ใหม่บ้านซิวาเนียนกี่ชั้นคะเนี่ย
3 ชั้น
โอ้ 3ชั้นเลยเหรอ โอ้ช้างธันวาก็ดีใจอะลูกโอ้โหพี่เกลให้น้องเล่นด้วยไหมคะ โอเคค่ะนี่ให้พี่ใหม่แกะก่อนนะธันวาขึ้นไปยืนบนโต๊ะแล้วทุกคน โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เกลแกะให้ค่ะธันวานั่งลงก่อนลูก โอเค นี่พี่ใหม่รู้เพราะว่าพี่ใหม่เคยรีวิวกับน้องเกลลี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไปซื้อมาอีกรอบหนึ่งนะนี่
โอ้ใหญ่มาก
ว้า วเกลลี่ก็ชอบเล่นมากนะคะเนี่ยนี่เลยนะคะ กล่องนี้เลยนะคะ ที่พี่ใหม่ซื้อมาให้เกลลี่นะคะ คือแบบว่าเป็นบ้าน3ชั้นเลยนะคะ บ้านซิลวาเนียนแฟมิลี่ค่ะ โอ้โห อันนี้คือแบบ จุใจมากหลังใหญ่มากนะคะ
โอ้ยทุกคนเราได้ห้องอะไรเรามาดูกันนี่
นี่ท่านว่าถืออะไรลูกถืออะไรคะ รูปจาง <laughs> รูปช้าง
อ้าว
นี่อุ้ยเตียง2ชั้นน่ารักจริงๆเลย จะแกะเหรอลูกได้ครับขอพี่เกลก่อนพี่เกลแกะให้หน่อยครับ
นะคะ
ค่ะเก่งมาก นี่นะเดี๋ยวเรามาแกะเฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะ
อุ้ยอันนี้เป็นลิ้นชักนะคะก็คือเปิดปิดได้เหมือนเดิมเล่น
ทุกคน
อ๋อ
ได้
ดูสิคะตอนนี้เชอรี่ต่อบ้านแล้วนะ
ว้าว3ชั้นอย่างนี้เลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ1 2 3นะคะมีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยเลย นี่
สวยมากนะคะเราจะต้องต่อจาก
ต่อตรงไหนก็ได้ลูก นี่นะคะตอนนี้เกลลี่ก็ต่อบันไดเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถให้ตุ๊กตาของเรานะคะขึ้นบันไดได้เลยนะนี่แล้วแต่ว่าเราจะเอาอยู่ชั้นไหนนะคะทุกคนตัวนี้นะคะก็จะเป็นบ้านสีฟ้าหลังคาสีฟ้าแบบนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของซิลวาเนียนนะนี่พี่ใหม่ก็แอบถามแม่เกดว่าจะเอาแบบไหนดีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแม่เกดก็บอกว่าเอาตัวนี้ไปเลยพี่ใหม่ก็เลย
เราช่วยกันเลือก
เลือกให้น้อง
เขามีอันนี้มาให้ด้วย
ใช่ค่ะ
สติกเกอร์
นี่เดี๋ยวเรามาดูเฟอร์นิเจอร์กันนะอันนี้ก็คือเตียง2ชั้นนะคะแล้วก็มีเก้าอี้ให้ด้วยมีโต๊ะนะคะมีลิ้นชักเนาะนี่นะคะตอนนี้นะคะตัวนี้บ้านเซตนี้นะคะเขามีสไลเดอร์มาให้ด้วยเจ้าตัวนี้ก็จะได้เล่นสไลเดอร์อย่างสนุกสนานค่ะเดี๋ยวเราลองมาลื่นกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะนั่งแล้วลื่นลงมาเลยว้าว เดี๋ยวเราก็จะนำที่เราเคยได้ที่เราเคยซื้อมาใช่ไหมลูกเอามาเล่นด้วยกันอีกนะคะก็จะเป็นบ้าน2หลังเลยแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เยอะมากใช่ไหมพี่เกล
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
คนละหลังต่อกันเป็น60หลังเลย
<laughs> เอาเยอะๆเลยใช่ไหม
ใช่
ชอบใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือเกลลี่ชอบจริงๆนะคะพี่ใหม่ก็เลยเก็บเงินซื้อให้ต้องขอบคุณพี่ใหม่กับพี่หยกมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่นะคะช้าง2ตัวน่ารักมากเป็นช้างแม่ลูกนะคะ นี่โอ้ไปแล้วจะมาเอาไปแล้ว อันนี้ถ้าใครอยากได้น้องๆอยากได้หรือผู้ปกครองอยากได้นะคะสามารถซื้อได้ที่ไหนคะพี่ใหม่
ซื้อได้ที่ Kids and Kai หรือว่า Shopee Lazada ก็มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะหรือถ้าใครไปห้างสรรพสินค้านะคะก็สามารถซื้อได้ที่แผนกของเล่นได้เลยนะร้าน Toys R Us นะคะแล้วก็ซิลวาเนียนมาร์เก็ต2สาขาเกตเวย์เอกมัยและเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานั่นเอ
ใช่แล้วค่ะ
ง สนุกฟินเวอร์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียงเฟอร์นิเจอร์พร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะประตูก็เปิดได้เหมือนเดิมเลยนะคะเปิดปิดได้เนาะ
ทุกคนรอก่อนนะเดี๋ยวขอจัดบ้านแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของเรานะคะ รู้ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคอยดูนะ สวยงามมากแน่ๆเลย
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เรียงเสร็จแล้วนะคะ มาดูกัน
มาดูกันค่ะ โอ้โห บ้านคือหลังใหญ่มาก
ใช่
ดีค่ะ ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะคะ ชั้น1เป็นอะไรคะ
ชั้นหนึ่งตรงนี้เป็น ห้องกินข้าวห้อง
ครัว
อ๋อห้องครัวใช่ไหมคะ
ครัว
ชั้นที่2ก็จะเป็นแบบนั่งเล่นใช่ไหม
ชั้นที่สองเป็นนั่งเล่นวาดรูปค่ะ ชั้นที่สามเป็นห้องนอน
อ๋อ เป็นห้องนอน ห้องนอนมีแบบว่าเตียง2ชั้นคือน่ารักมากเลยนะคะใหญ่มากนะคะ
ใช่
แล้วก็เราสามารถเอาซิลวาเนียนที่เราเคยซื้อมาเล่นด้วยกันได้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเอามากันทุกคน
นี่ป้าย
ตอนนี้นะคะเราสะสมได้2ครอบครัวแล้วค่ะ
นี่ค่ะครอบครัวนี้เลยนะ ทั้งช้างทั้งกระต่ายนะคะ ทุกคนคือน่ารักมากใส่เสื้อผ้าแบบน่ารักจริงๆเลย
ต้องมีพ่อ
ดูตัวนี้ใส่แพมเพิร์ส
นี่ <laughs> น้องช้างใส่แพมเพิร์สเหรอ
ต้องมีคุณพ่อแล้วแหละ
ต้องมีคุณพ่อใช่ไหมอยากได้เหรอลูก นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาทุกตัวที่เรามีนะคะ มาเล่นได้นะคะ นี่คุณแม่นอนเตียง2ชั้นได้ไหม <laughs> คุณแม่ช้างก็นอนเตียง2ชั้นได้เหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
หัวใหญ่เกินไป
นี่เดี๋ยวเอาลูกๆมานอนเตียง2ชั้นได้นะคะ เนี่ยเตียง2ชั้นคือน่ารักมากนะ มีบันไดขึ้นเรียบร้อยเลยนี่ ออกแบบมาเหมือนแบบเตียง2ชั้นของคนจริง ๆนะคะ นี่น่ารักมาก แล้วเราก็เอาเตียง2ชั้นนะคะ ไปไว้ด้านบนนะ อันนี้ก็คือเตียงบ้านหลังแรกที่เราได้มานะคะ นี่แล้วก็จะมีนี่เลยลิ้นชักนะคะ สวยมาก แล้วก็มีนี่กระดานเขียนนะคะให้น้องๆได้เล่น
คุณแม่ค่ะตรงนี้
นี่นะคะ นี่คือสิ่ง
<laughs> โอ๊ย ใครทำหนูลูก
เอาออกไม่ได้
เอาออกกัน <laughs> จะให้ตุ๊กตาปีนแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หมดเลยความน่ารัก
นี่ ความน่ารักใช่ไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะโอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นบ้านซิลวาเนียน3ชั้นค่ะทุกคน คือจะเล่นแบบว่าจินตนาการเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ เนี่ยเราก็เลยอนุญาตให้ซื้อนะคะ
นี่ค่ะ
ดีกว่าซื้อของเล่นอย่างอื่นที่ไม่ได้จินตนาการนะคะ ทุกคน จินตนาการก็คือพัฒนาการเด็กอย่างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
ลูกลูกทำอะไรอยู่ลูก เปิดประตูให้แม่หน่อยสิ ได้เลยครับแม่ เปิดแล้ว โอ้โห เป็นไงบ้าง อยู่บ้านเนี่ย เหงาไหม ไม่เบื่อเลยครับ มีของเล่นเล่นสบายมากเลย ก็เพราะว่าแม่เนี่ยมีสไลเดอร์ให้หนูไง หนูถึงเล่นสบายใจใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับคุณแม่ ไหนไหนไปลองเล่นให้แม่ดูหน่อยสิลูก ได้เลยครับคุณแม่ ลาลาลาผมจะลื่นแล้วนะคะคุณแม่ ลื่นเลยลูก นี่ โอ้โห เก่งากเลย ลูกแม่ เนี่ยดีนะเนี่ยที่แม่มีสไลเดอร์ให้หนูอ่ะป้าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องดีกว่านะลูกนะ
ได้เลยครับคุณแม่
โอเค
ลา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  โอ้ เตียงสองชั้น
เตียงสองชั้นด้วยไม่ใช่สองชั้น
ก็ผมพูดไม่ชัดนะครับคุณแม่
ไหนลองคิดดูซิว่าจะนอนชั้นไหน
ได้เลยครับ โหชั้นนี้ก็สบายแต่ผมกลัวผีผมขอนอนด้านล่างดีกว่าครับคุณแม่
ได้เลยลูกจะนอนชั้นไหนก็นอนไปเลยเพราะว่าเตียงสองชั้นคือเตียงของหนูเอง
ว้าวขอบคุณครับคุณแม่
ได้เลยไปไปไปอยากเล่นอะไรอีกไหมนะลูกก็ลงมาเล่นชั้น2ชั้น1ได้นะ
อยากเล่นวาดภาพระบายสีครับคุณแม่
มาเลยลงมาเลย
โอ้ สวยจังเลยครับคุณแม่ นี่วาดเลยวาดเลย
วาดเก่งๆนะลูกโตไปเนี่ยจะได้เป็นนักวาดรูปโอ้โห สวยมากเลยลูกเก่งที่สุดเลยแบบนี้นะแม่เนี่ยจะส่งไปแข่งวาดรูปเลยแหละเจ้าหนู
ว้าวคุณแม่ผมก็อยากไปแข่งพอดีเลยครับ
ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่จัดให้อยากทำอะไรอีกไหม
ผมอยากกินข้าวครับคุณแม่ผมหิวมากเลย
ได้เลยแม่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินที่ชั้น1นะลูก
เย้
นี่เลยลูกเชิญมานั่งเลยแม่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไข่เจียวของโปรดผมเลยครับคุณแม่
ไปนั่งทานให้หมดเลยนะลูก
เย้
เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะเด็กๆกับละครสั้นของพวกเราถ้าใครชอบชุดบ้านซิลวาเนียนแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ที่เว็บไซต์ Kids and Kai ได้เลยนะคะ นี่พวกเราน่ารักขนาดนี้อยากไปอยู่ในบ้านของทุกคนจังเลย